ลองคิดดูสิครับว่าจะเป็นยังไงถ้าการแก้ปัญหายาเสพติดระดับชาติเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากการปราบปราม แต่ดันไปเริ่มที่การสร้างกรอบป้องกันในสมองของเด็กอนุบาล วันนี้เราจะมาเจาะลึกยุทธศาสตร์ที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆของประเทศไทย ที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการป้องกันยาเสพติดไปแบบพลิกฝ่ามือเลยครับ
นี่เลยครับ เอกสารที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย เป็นคู่มือจากภาครัฐจริง ๆ ที่กำลังจะพลิกโฉมวิธีสู้กับยาเสพติดในอนาคต โดยเปลี่ยนโฟกัสไปที่การพัฒนาสมองของประชากรกลุ่มที่อายุน้อยที่สุดของเรานั่นเองครับ
คำถามนี้เป็นคำถามใหญ่เลยนะครับที่ทุกประเทศก็พยายามหาคำตอบกันอยู่ แต่สำหรับประเทศไทยคำตอบที่ได้อาจจะทำให้หลายคนรู้สึก เอ๊ะ ประหลาดใจเลยก็ได้ เพราะว่าคำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การรณรงค์ในกลุ่มวัยรุ่น หรือการเพิ่มกำลังตำรวจอะไรแบบนั้นเลยนะครับ แต่เป็นการเริ่มต้นในห้องเรียนของเด็กปฐมวัยครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ปัญหาที่ว่าเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ในมุมมองของภาครัฐแล้วเนี่ย ปัญหานี้มันใหญ่หลวงแค่ไหน
ในคู่มือเล่มนี้ระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยไม่ได้ถูกมองเป็นแค่ปัญหาสังคมธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่ถูกจัดให้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติเลยทีเดียว ซึ่งเป็นการยกระดับความสำคัญของปัญหานี้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ
และเพื่อให้เราเห็นภาพความน่ากังวลได้ชัดขึ้นไปอีกนะ ในเอกสารเขายังยกเคสที่น่าตกใจมากๆขึ้นมาด้วย ก็คือข่าวเด็กอายุแค่ขวบเดียวที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า โอ้โห เพื่อย้ำให้เห็นเลยว่าภัยนี้มันใกล้ตัวเราขนาดไหน แล้วมันก็คืบคลานมาถึงเด็กเล็กแล้วจริง ๆ
พอปัญหาใหญ่ขนาดนี้ แล้วทางออกคืออะไรล่ะ นี่แหละครับ คือจุดที่พลิกมุมมองเลย เพราะมันไม่ใช่การป้องกันแบบที่เราเคยได้ยินกัน แต่เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันจากข้างในตัวเด็กเลย หัวใจหลักของยุทธศาสตร์นี้ก็คือ การเปลี่ยนจากการไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มาเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งตั้งแต่ต้นทางเลยครับ ก็คือการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันยาเสพติดตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กเล็ก ๆ อยู่นั่นเอง
แล้วไอ้เจ้าภูมิคุ้มกันที่ว่าเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจากอะไรคำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า Executive Function หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า EF ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือทักษะการบริหารจัดการของสมอง ที่เปรียบเหมือนกับเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่อยู่ในหัวเรา คอยตัดสินใจและควบคุมพฤติกรรมต่างๆ ของเรานั่นเอง
มาครับเรามาเจาะลึกกันอีกสักหน่อยดีกว่าว่าศูนย์บัญชาการสมองที่ว่านี้มันทำงานยังไงกันแน่
สไลด์นี้อธิบายไว้ดีมากมายเลยครับ เขาแบ่ง EF ออกเป็น 3 เสาหลักเพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะ อย่างแรกคือ working memory หรือความจำเพื่อใช้งาน นึกภาพง่ายๆ เหมือนเรามีกระดานโน้ตเล็ก ๆ อยู่ในหัว 2. อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือ inhibitory control หรือการยับยั้งชั่งใจ พูดง่ายๆ ก็คือเบรกของสมองเราดีๆ นี่เองครับ ที่คอยดึงเราไว้ไม่ให้ทำอะไรตามใจอยาก และ 3 ก็คือ cognitive flexibility หรือความยืดหยุ่นทางความคิด อันนี้ก็เปรียบเหมือนตัวเปลี่ยนเกียร์ของรถยนต์เลย ทักษะทั้ง 3 อย่างนี้แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญ เพราะถ้าเด็กมีเบรกในใจที่ดีกว่า พอโตขึ้นก็จะสามารถต้านทานสิ่งยุยุต่างๆ ได้ดีกว่านั่นเองครับ แล้วทำไมต้องเริ่มที่เด็กปฐมวัยคำตอบก็คือเพราะนี่คือช่วงเวลาทองเลยครับ สมองของเด็กในช่วงอายุ 0-6 ปีเนี่ยเป็นช่วงที่พัฒนาทักษะ EF ได้ดีที่สุดในชีวิตแล้ว การปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ในช่วงวัยนี้เลยสำคัญมากๆเลยครับ
และจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆนะครับแต่มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ในคู่มือเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่ามีงานวิจัยที่เชื่อมโยงให้เห็นเลยว่าทักษะ EF ที่แข็งแกร่งในวัยเด็ก จะส่งผลให้โอกาสในการติดยาเสพติด ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่
เอาละพอเรามีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแรงแล้วคำถามต่อมาก็คือเราจะเปลี่ยนทฤษฎีพวกนี้ให้กลายเป็นการปฏิบัติจริงทั่วประเทศได้ยังไงล่ะ นี่คือโมเดลที่เขาเรียกว่าการฝึกอบรมผู้ฝึกสอนครับ คือเริ่มจากส่วนกลางเนี่ยอบรมศึกษานิเทศก่อน จากนั้นศึกษานิเทศก็จะนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลต่อ ให้กับคุณครูปฐมวัยในพื้นที่ของตัวเองอีกทีหนึ่ง เป็นการกระจายความรู้เพื่อให้ไปถึงเด็กๆ ทั่วประเทศ อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ แล้วในห้องเรียนจริงๆ ล่ะ เขาทำกันยังไง คุณครูจะใช้สิ่งที่เรียกว่า 6 โอกาสการเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ครับ เพื่อให้เด็กๆ ได้ฝึกคิด ลงมือทำ ทำงานร่วมกัน เผชิญความท้าทาย วางแผน แล้วก็ทบทวนสิ่งที่ทำลงไป ทั้งหมดนี้จะถูกสอดแทรกเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของเด็กๆ แบบเนียนๆ เลย อ่ะ และนี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ กิจกรรมที่ชื่อว่าช้างสร้างภูมิคุ้มกัน ที่จะให้เด็กๆ ร้องเพลง เคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ซึ่งกิจกรรมที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แบบนี้แหละครับ ที่ช่วยฝึกทักษะ EF ได้ครบเลย ทั้งความจำเพื่อใช้งาน คือต้องจำเนื้อเพลงกับท่าเต้น การยับยั้งชั่งใจก็คือต้องรอทำท่าตามจังหวะไม่ทำก่อน และความยืดหยุ่นทางความคิด ก็คือต้องปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆในกลุ่มได้อย่างเป็นธรรมชาติสุดๆ เลย กิจกรรมทั้งหมดที่ทำมาเหลือก็เพื่อเป้าหมายที่ชัดเจนเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือการสร้างกรอบป้องกันยาเสพติดที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นต่อไป โดยเริ่มตั้งแต่วันที่พวกเขายังเล็กที่สุดนั่นเอง สุดท้ายแล้วเราลองมาดูภาพใหญ่แล้วก็วิสัยทัศน์ในอนาคตของยุทธศาสตร์นี้กันครับ
ต้องย้ำอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่โครงการเล็กๆ หรือแค่โครงการนำร่องนะ แต่มันคือส่วนหนึ่งของแผนระดับชาติเลย ว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนถึงปี พศ 2570 เลยทีเดียว
คือเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่การป้องกันยาเสพติดอย่างเดียวนะครับ แต่คือการสร้างพลเมืองรุ่นใหม่ ที่มีทักษะชีวิตแบบรอบด้านเลย สามารถควบคุมตัวเองได้ดี วางแผนเป็น แล้วก็แก้ปัญหาเก่ง ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ที่จะนำไปสู่สังคมที่แข็งแรงและยั่งยืนในระยะยาว สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ว่า จะเป็นอย่างไร ถ้ากรอบป้องกันยาเสพติดที่แข็งแกร่งที่สุดที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ มันคือเกราะที่อยู่ข้างในสมองของเด็กคนหนึ่งนี่เอง